เทศบาลนครนครศรีธรรมราช ตรวจเชิงรุกค้นหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยชุดตรวจ ATK ในเขตพื้นที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชทั้ง สี่ เขต ตลอดเดือนตุลาคม ตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ซึ่งเบื้องต้นผู้ที่มีผลตรวจเป็นบวก เจ้าหน้าที่จะมีการสอบสวนโรคอย่างละเอียด เพื่อค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูง และทำการตรวจซ้ำด้วยระบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ และแยกนำตัวไปทำการรักษาต่อไป โดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเป็นอย่างดี ทั้งนี้เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนด้านมาตรการเชิงรุก เฝ้าระวังคัดกรองป้องกันโควิด สิบเก้า ของดอกเตอร์กนพ เกตุชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช